วิธีลบพื้นหลังภาพใน Canva ง่ายๆทำแบบนี้นะครับด้วยมือถือเครื่องเดียวเนาะอ่าใครกำลังสงสัยตามมาเลยเดี๋ยว krusamtv จะบอกนะครับก็อันดับแรกนะครับคุณเข้ามาใน Canva ก่อนนะครับในมือถือนะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับให้คุณเนี่ยก็เข้ามานะครับในหน้าของการออกแบบถูกไหมมันก็จะมีตัวเลือกมากมายนะครับวิธีการนะครับให้คุณเนี่ยแตะที่เป็นตรงรูปภาพก่อนนะครับทุกคนแตะรูปภาพ หลังจากนั้นนะครับคุณให้คุณแตะด้านล่างนะครับมันจะมีคำว่า ตอนแรกจะเป็นหน้านี้นะครับทุกคนมีหัวข้อให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะแต่สิ่งต่อมาเนี่ยให้เราเลื่อนนะครับทุกคนเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะมีตัวที่เขียนว่า เอฟ เอ็กซ์ นะทุกคนเรียกว่า Effect นะทุกคนให้คุณแตะตรงคำว่า เอฟ เอ็กซ์ หรือ Effect ลงไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นรูปลูกบอลนะครับทุกคนแค่นี้นะครับคุณก็สามารถจะตัดพื้นหลังได้แล้วนะครับโดยการลบ background ได้แล้วเนาะใครที่แบบไม่เข้าใจก็ค่อยๆฟังแล้วย้อนดูอีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะวิธีการเนี่ยไม่ได้ยากนะครับเนี่ยที่ krusamtv มาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ krusamtv เจอคือลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ยแบบกำลังหลงแล้วก็งงนะครับว่าอยู่ตรงไหนวะเพราะบางครั้งในทำใน iPad ก็อีกที่หนึ่งถูกไหมทำในโทรศัพท์ก็อีกที่หนึ่งทำในคอมก็อีกปุ่มอยู่ตรงนึงก็เลยอุ้ยอยู่ตรงไหนดีวะหาไม่เจอนะครับ krusamtv ก็เลยให้ข้อสรุปมาแล้วตรงนี้นะครับใครที่แบบไม่รู้ก็เอาไปใช้กันนะใครชอบคลิปนี้นะครับก็เชิญกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยนะครับเพื่อนๆส่วนใครชอบความรู้เจ๋งๆในกับเรื่องของการกดปุ่มตั้งค่าต่างๆในการทำออนไลน์เนี่ยก็สามารถกดติดตาม krusamtv ไปได้เลย krusamtv มีคลิปอีกเยอะแยะมากมายกับคุณมากมายแน่นอนเนาะยังไงวันนี้ krusamtv ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ